คือสองคนนี้ก็เป็นแบบซูเปอร์สตาร์เหมือนกัน นะ
ไม่ต้องไม่ต้องถามแล้วใครคู่ใคร
ต่อไป
อาจจะเป็นหญิงหญิงชายชายก็ได้
ดังประมาณนี้
อุ้ยอะไรวะไม่เคยฟังเลย
มาดีแล้วดีแล้ว
เครียดเครียด
I Do เหรอ
เป็นฝรั่งแล้วเหรอ
น่ากลัวมาก
เกลียดเกลียดมากดนตรีแบบนี้เราเป็นคน
เกาหลังมาเลยเกาหลัง
ไม่เป็นภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลี
เอาไปเถอะ
แต่ละภาษา
เอาไปเลย เอาไปเลย
เดี๋ยวบอกว่าคุย
ไม่เอาไม่รู้จริง
หน้าหมอเอาไปเลย
เจอจังหวะไอ้นี้อีกแล้ว
ต้องมาแบบนี้ตะ
จังหวะแบบนี้อีกแล้ว
เฮ้ยนี่มันภาษาอะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันภาษาอังกฤษไหมเหรอ
มีภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีเป็นไง